โอเคครับ ก็สำหรับในตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมา ใช้ฟังก์ชันตัว toast กันนะครับ คือฟังก์ชันนี้มันจะเป็นฟังก์ชันที่จะ แสดงตัวข้อความนะครับ ด้านล่างประมาณแถวๆตรงนี้นะ แถวๆตรงนี้ขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยหายไปนะครับ เดี๋ยวเราลองเขียนดูแล้วกันนะครับ ผมก็อาจจะปรับสคริปต์นิดนึงนะครับ ก็ มาเขียนตรงนี้นะ อาจจะถ้าเกิดผมกดปุ่ม yes เนี่ย ผมจะให้มันแสดงตัว toast ขึ้นมานะครับ ก็เป็น toasts st นะครับ แล้วมันจะมีพารามิเตอร์ให้ใส่2พารามิเตอร์นะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็น text นะครับ จะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ผมก็จะใส่เป็น yes work เหมือนเดิมก่อนละกันนะครับ แล้วก็ลอง รันดูนะครับ ชึบผมกดปุ่ม yes นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้เห็นไหม เป็น yes work เมื่อกี้ดูทันไหม อีกทีหนึ่งก็ได้ ชึบ เห็นไหม yes work นะครับ ตรงนี้เห็นไหม มันจะขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วอีกพารามิเตอร์หนึ่งเนี่ย มันจะให้แสดง ไวไหมนะครับ default มันน่าจะเป็น false นะครับ เพราะงั้นเราอาจจะปรับให้เป็น true ดูนะครับ แล้วลองดูนะครับว่า มันจะ แสดงแป๊บเดียวหรือเปล่านะครับ ลองดูกด yes ปุ๊บ 1 2 ประมาณ 2 วินะครับ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งสิ 1 2 3 ประมาณ 3 วินะครับ เดี๋ยวผมลอง test ถ้าเกิดผมใส่เป็น false ล่ะ ดูสิ1 2 3 4 ก็ น่าจะเร็วกว่านิดนึงแค่วิเดียวนะครับ แค่วิเดียวเท่านั้น ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ใส่เลยเนี่ย มันก็จะแสดงประมาณ 4 วินะครับ ประมาณนั้นเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เราอาจจะเปลี่ยนจากการพิมพ์เนี่ยให้เป็นการแสดงข้อความแบบนี้แทนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อาจจะเป็น no works นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นอะไร เป็น ok works นะครับ แล้วก็ลองรันดูเนาะ ชึบ เป็น no บ้าง no แสดง no work ไปนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นอะไร เป็น ok work นะครับ ก็ ok work แสดงตามปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับในตอนนี้นะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.